สวัสดีครับทุกคนไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับนกขุนทองนานแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนกขุนทองมาเลถิ่นปาหังกันนะครับ เจ้าตัวนี้เกิดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้อายุก็ปาเข้าไป โอ้ปีกว่าๆแล้วนะครับ เป็นมาเลปาหังเพศผู้นะครับ แล้วคนก็ชอบทักเข้ามาถามผมมากเลยนะครับ ว่านกมาเลดูกันยังไง วันนี้เรามาทำความรู้จักนกมาเลกันนะครับ ขั้นแรกคือถ้าอยากรู้ว่าเป็นนกมาเลหรือเปล่าง่ายๆเลย เอาไปชั่งน้ำหนักครับ มันจะต้องมีอย่างน้อยๆ 2.7 ขีด ถึงจะเป็นมาเลนะครับ นี่เราก็เริ่มจากตั้งกิโลให้ตรงนะครับ ขีดตรงแล้ว ถ้านกใครไม่เชื่องก็ต้องจับมัดผ้าเอานะครับ แต่นกผมเชื่อง นั่นไปละ นั่นเห็นไหมครับ น้ำหนักเขาตอนนี้อยู่ที่ 3 ขีด เอาดีๆ มาอยู่ตรงกลางหน่อย อยู่ตรงกลางก็ไม่ได้ 3 ขีด ตีว่า3ขีด1 310 กรัมก็แล้วกันนะครับ หรือว่า3ขีด1เซน ส่วนนี้ก็เป็นนิสัยของนกมาเลนะครับ นกมาเลจะมีความเข้าใกล้อีกาสูงกว่านกขุนทองบ้านเรานะครับ เพราะว่าเขามีขนาดตัวที่ใหญ่ คือใหญ่กว่านกขุนทองเรามากเลย นกขุนทองเหนือจะหนักอยู่ที่ประมาณ 1.7 กรัม หรือว่า 170 นะครับ ส่วนนกขุนทองใต้ก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 220 ถึง 250 ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะครับ แต่ว่าพวกมาเลเขาจะไปหนักอยู่ที่สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 270 กรัม ตัวนี้บินขึ้นไปบนหลังคาละ ถ้าถามผมว่าความต่างของสีของนกมาเลกับนกถิ่นเหนือเหมือนกันไหม ไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่นกมาเลเขามีขนาดใหญ่กว่า พื้นที่ผิวสัมผัสเขาเยอะทำให้ดูแบบว่ามีสีที่สว่างกว่านกเหนือ แต่จริงๆสีก็พอๆกันแหละครับ แต่ว่าขนาดตัวใหญ่กว่ากันไปเกือบ 3 เท่าตัวได้ไหมครับ นกเหนือจะตัว ตีว่านกเหนือหนัก1นะครับ นกใต้หนัก2 มาเลหนัก3 ตอนนี้เราจะมาดูสรีระโดยรอบนะครับ นี่นะครับ คือสรีระของมัน ตรงสีเหลืองๆนี่ที่เขาเรียกว่าเหนียงเนี่ยนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นเหนียงมาเลเขาจะแยกห่างจากกันนะครับ ยิ่งเข้าใกล้พวกอินโดเหนียงเขาจะเล็ก เหนียงข้างหน้า ขีดข้างหน้านะครับ จะเล็กมาก แล้วก็ขีดข้างหลังมันจะเลื่อนลงมาแตะอยู่ตรงกลางขีดข้างหน้า จะลองไปศึกษาจากรูปภาพก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นนกใต้อะขีดข้างหน้าเขาจะใหญ่ ถ้าเป็นมาเลแบบมาเลต้นๆแบบมาเลติดชายแดนอะขีดข้างหน้าก็ยังจะใหญ่อยู่ แต่พวกมาเลปาหังมันคือมาเลที่อยู่ปลายๆเข้าจะใกล้อินโดแล้วนะครับ ขีดเขาจะเล็กมาก เนี่ยนะครับ เรียกว่าเหนือง สรีระโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมคลิปปลายปีกไว้นะครับ การคลิปปลายปีกคือการตัดใต้สีขาวเนี่ยนะครับ ออกไปประมาณ7เส้น นี่ สรีระโดยรวมของพวกมันนะครับ มันต่างกับนกเหนือตรงที่ว่ามันต่างทุกส่วนนะครับ แม้แต่ ขนาดของปาก ความหนาของปาก ขนาดของหัว ขนาดของขาต่างกันหมดแล้วครับ แต่เรื่องพูดนี่ เท่ากันครับ ไม่ว่าจะนกใต้หรือนกเหนือ พูดเก่งเหมือนกัน พูดโชว์ไหม เดี๋ยวให้มันพูดโชว์หน่อยก็ได้ครับ อ่ะ พูดโชว์หน่อย เอาไม่พูดเหรอ แต่ตัวนี้ทุกคนคงเคยเห็นมันพูดในคลิปเยอะแล้วนะครับ เพราะมันพูดเก่ง ยิ่งเอาไปเทียบกับ ลูกนกเอี้ยงนะ กลายเป็นลูกเจี๊ยบไปเลยถ้าไปเทียบกับพวกมาเล อย่าไปตีเขานะ ก็คนชอบทักเข้ามาถามนะครับ ถึงความต่างระหว่างนกเหนือกับนกใต้ แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นนกมาเลนะครับ แถมยังเป็นถิ่นปาหัง เป็นถิ่นที่ไกลหน่อย ก็จะมีขนาดใหญ่สุดในบรรดาสายมาเลนะครับ แต่พูดถึงว่าคนจะนิยมแค่มาเลนะครับ คนจะไม่ค่อยนิยมอินโด เพราะว่า มันใหญ่เกินไปแล้วก็มันไม่ค่อยเหมือนนกขุนทองเท่าไหร่ แต่เจ้าพวกมาเลจะเหมือนนกขุนทอง ถ้าใครมีอะไรก็ทักมาถามใต้เมนได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขายนกนะครับ ไม่มีนกขาย อ่ะ มันเบื่อที่ผมพูดเดี๋ยวมันหนีเข้ากรงเองละ ไปเข้ากรงไหม เข้ากรง ถ้ามันเบื่อเดี๋ยวมันก็เข้ากรงเองแหละครับ อ่ะ
อ๋อครับ
พูดโชว์เลย
อ๋อครับ ทำอะไรวะทำอะไรวะ อ๋อครับ ทำอะไรวะ
มันพูดเก่งเหมือนกันหมดนะครับ ผมเคยเลี้ยงละ ไม่ว่าจะนกขุนทองเหนือ ขุนทองใต้ หรือว่าขุนทองมาเลพูดเก่งหมด แต่ว่าผมต้องยอมรับว่าผมไม่เคยเลี้ยงนกขุนทองอินโดนะครับ เพราะผมไปดูแล้วผมไม่ชอบ มันใหญ่จนเหมือนอีกาเกินไป ผมจะถูกใจขนาดมาเลสุด เพราะว่าขนาดมันแบบว่าใหญ่ ใหญ่กำลังดี แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เวอร์ขนาดอินโดเนีย
อ๋อครับ อ๋อครับ
ใครอยากถามอะไรก็ทักมาใต้เมนได้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ขายนก แล้วก็ซื้อนกอ่ะ มันกลุ่มเขาเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆจนผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันอายุปีกว่าละ แต่ถ้าทักถามเกี่ยวกับนก เกี่ยวกับ การทำใบอนุญาตอะไรก็ยังพอให้คำแนะนำได้นะครับ แต่ว่าเราจะมีใบอนุญาตได้เราต้องซื้อนกต่อจากฟาร์มมานะครับ นกจากป่าไม่สามารถทำใบอนุญาตได้นะครับ ก็จะเป็นนกเถื่อนตลอดไป สวัสดีครับทุกคน